เอาอีกแล้วเหตุการณ์อย่างเงี้ยทำไมต้องให้เกิดขึ้นและเจ้าหน้าที่ ได้ยินกันไหมว่าเค100 ล้าน มันกี่ครั้งกี่หนแล้วกับเค100 ล้านเนี่ย ที่ทำเหตุการณ์ทำให้คนตกอกตกใจให้ทำให้คนหวาดกลัว และ พฤติกรรมแบบนี้ ทำไมถึงปล่อยปละละเลยกันขนาดนี้แล้วต้องให้เกิดสูญเสียอีกใช่ไหม ต้องให้มีเด็กตายต้องให้มีคนตายอีกใช่ไหมต้องให้มีคนสูญเสียใช่ไหม ถึงจะหยุดกันเอาล่ะเดี๋ยวคลิปนี้จะมาพูดขอช่วยแชร์กันหน่อยแชร์ให้ถึงเจ้าหน้าที่แชร์ให้ถึงรัฐบาล จะเอาไว้ไม่ได้คนแบบนี้ เพราะจะเกิด เหตุการณ์ที่จะต้องเอางูไปปล่อยให้กัดนักศึกษาให้กัดกลางถนนให้กัดคนบริสุทธิ์ หรือเอามีดไปไล่กรีดไล่ควันคนครั้งนี้กรีดตัวเองแล้วต่อมาจะกรีดอะไร เอาล่ะช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อยเจ้าหน้าที่ หัดดูแลกันนิดนึง เหตุการณ์อย่างนี้ เข้าไปล็อกคอธนาธรไอ้ล็อกคอธนาธรเนี่ย มันก็โหดร้ายแล้วทำให้คนก็เห็นว่าอุจาดมากทำไมถึงบุกเข้าไปขนาดนั้นทำถึงขนาดนั้น ไม่เกรงกลัวอะไรเลยหรือไงแล้วญาติพี่น้อง ทำไมถึงให้ท้ายกันได้ขนาดนี้ อันนี้ตั้งข้อสงสัยนะ แต่ให้ประชาชน ช่วยกันแชร์หน่อยให้ถึง รัฐบาลคนที่ต้องรับผิดชอบคนต้องดูแล ควรต้องแก้ไขและ ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด กับเค100 ล้านจะปล่อยปละละเลย แบบว่าให้เป็นคนประสาทว่าให้ดีแล้วจะปล่อยอย่างนี้เหรอให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เหรอแล้วต่อไปถ้าเกิดสูญเสียแล้วใครจะรับผิดชอบ ช่วยกันหน่อยนะครับนี่แต่วันนี้คลิปนี้ไหนๆก็จบแล้วแต่ขอรีวิวสินค้านิดหน่อย ของอร่อยของดีก็อยากจะโชว์นี่ โอ้โหเป็นไงหนึบหนับ นี่ครับเส้นหนึบหนับมาล่าหม้อไฟ โอ้โหนี่กดลิงก์ตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะครับ มีตะกร้าสีเหลืองกดลิงก์ วิธีทำสะดวก มีการทำความร้อนอยู่ข้างในสามารถเอาน้ำละลายแล้วก็ ความร้อนได้เลยโอ้โหร้อนฟันกลมอร่อย นี่หนึบหนับหนึบหนับหนึบหนับ อันนี้ไม่พอนะครับนี่ ยังมีนี่ อุดังหมู อุดังหมูญี่ปุ่นโอ้โหยังอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเกาหลีนี่เป็นไง แบบกุ้งกิ้งสำเร็จรูป นี่ ดูนะครับกดเข้าไปในลิงก์ตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะครับ ยินดีนำเสนอแต่อร่อยจริง อร่อยจริงเดี๋ยววันไหนไลฟ์สดแล้วจะมาให้ดูถ้าไลฟ์สดแล้วอย่าลืมเข้ามาดูกันนะครับนี่ อันนี้หม้อไฟร้อนหนึบหนับหนึบหนับเลยนะครับนี่อันนี้ น่ากินมาก แล้วรสหมา